ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ นี่ครับ ไปดูบ้านของนมเปรี้ยวกันนะครับผม อ่านมเปรี้ยวนี่ครับนมเปรี้ยวอยู่นี่เองนะครับผม เปรี้ยวย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วนะครับผม อ่า นี่ครับ เข้ามาในบ้านของนมเปรี้ยวนะครับ บ้านของแอดต่อกับนมเปรี้ยวอยู่ด้วยกันนะครับ นี่เป็นที่นอนของนมเปรี้ยวนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านอยากทราบว่านมเปรี้ยวอยู่ยังไงนะครับ นี่ครับบ้านก็จะเป็นบ้านลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับมีชั้นลอยด้วย รถไฟฟ้าของนมเปรี้ยวก็อยู่จอดตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็อาจจะพานมเปรี้ยวไปขี่รถเล่นเนาะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็ นมเปรี้ยวเพิ่งมาใหม่เนาะก็เลยยังไม่ได้พาไป วันนี้ก็ ไฟดับนะครับผมก็เลย อาจจะมองไม่เห็นเนาะ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผมเป็นห้องน้ำ ข้างหลังบ้านนะครับผม หลังบ้านนะครับจะเป็นที่ ล้างจานอยู่ด้านหลังนะครับผม สามารถล้างจานได้ด้านหลังนะครับ บริเวณรอบๆบ้านนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนของน้องเปรี้ยวกันนะครับผม ขึ้นไปดูห้องนอนของน้องเปรี้ยวนะ ห้องนอนน้องเปรี้ยวกับพ่อต่อเนาะ อ้าว ให้ดูที่นอนนะครับที่นอนของแอดต่อกับน้องเปรี้ยวนะครับ อ่า ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับ อ่า ครับมองจากด้านบน มองจากด้านบนนะครับก็จะเป็น ครับ ห้องน้ำเปรี้ยวนะครับ ที่นอนของแอดต่อนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นอนของน้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวจะนอนอยู่ข้างๆนี้ครับผม นอนด้านข้าง อาจจะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าแอดต่ออยู่ กับน้องเปรี้ยวสองคน หนึ่งคนกับหนึ่งตัวนะครับผม ก็จะมีแอร์หนึ่งตัวแอร์ เป็นห้องนอนที่มีแอร์นะครับผม อ่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ได้ สนับสนุนนะครับ ในการขนย้ายมาแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการเช่าเนาะ ขอบคุณนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดี ได้ มอบโอกาสให้กับ แอดต่อและน้องเปรี้ยวได้มาอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ นมเปรี้ยวก็ ในช่วงกลางวัน ก็พานมเปรี้ยวมากินข้าวนะครับ มากินข้าวอาหารเม็ด ถ้าอยู่ที่ทุ่งนาก็อาจจะ ไม่ได้กิน ข้าวเนาะเพราะว่า เขาอาจจะยังไม่ปรับตัวยังไม่เข้ากันกับเพื่อนๆนะ แล้วอย่างก็อยากให้เขาได้กินอาหารเม็ดด้วยเนาะ อาหารเม็ดก็กินไปบางส่วนแล้วนะครับผม น้ำเปรี้ยวก็ยัง ง่วงยังยังนอนอยู่อยากอยากอยากง่วงเนาะอยากนอนนะครับ เป็นหมาขี้เซาเนาะเปรี้ยว เปรี้ยวครับ เปรี้ยวครับ เจ๊จะตื่นหรือยัง กินข้าวหรือยังครับเดี๋ยวน้องเปรี้ยวจะกินข้าวนะครับ อ่าน้องเปรี้ยวให้น้องเปรี้ยวกินข้าวเหรอ กินลูกอ่ะกินกินกิน กินข้าวเก่งๆเลยลูกไป กินข้าวแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงไปเที่ยวนั่นน่ะเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะ อ่ะ เร็วๆน้องเปรี้ยว สงสัยต้องป้อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ป้อนก็ไม่กิน ครับนมเปรี้ยวเนี่ยกินดิ อ่าเดี๋ยวจะลองป้อนดูก่อนนะครับ อ่า จะลองป้อนดู อ่านมเปรี้ยวอ่าพ่อป้อนให้ อ่ามากิน กินได้ ไม่กิน อ่า แต่จะยังไม่หิว น้ำเปรี้ยวน่าจะยังไม่หิว อ่า น้ำเปรี้ยวก็นอนนะครับช่วงนี้ นอนพักผ่อน อ่าเพิ่งมาจาก ทุ่งนาของบ้านลุงพลนะครับก็แวะมากินข้าว แอดต่อก็มากินข้าวก็ ก็เลยพานมเปรี้ยวมากินข้าวที่บ้านด้วยนะครับผม อ้าว กินไหมจะกินไหมอ่ะ กิน นมเปรี้ยวก็จะ กินนะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพานมเปรี้ยวไป ที่จำปาดงนะครับผม ก็เมื่อเช้านี้ก็ไปแล้วนะครับไปที่จำปาดง ประมาณสี่กิโลนะครับ จากที่ที่พักไปที่จำปาดงประมาณสี่กิโลนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ อืม น้องเปรี้ยวอยากจะนอนเล่น ปล่อยไม่ได้ปล่อยก็จะ ไปสำรวจ เดินไปสำรวจไปเรื่อยเลย ช่วงนี้ยังปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่า กลัวเขาวิ่ง เตลิดนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวครับ เปรี้ยวเอ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นความน่ารักของนมเปรี้ยวเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ